อะไรยังไงต้อง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมหรือว่าเป็นชั้นความลับระหว่างผู้ถูกกล่าวหากับเจ้าหน้าที่
ก็หลังจากที่เราแปะ คุณชลราชไปนะฮะ ก็แปะสติ๊กเกอร์ไปปุ๊บเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ เรียกตัวเราเข้าไปเนาะแล้วก็บอกว่ามันเป็นความผิด ฐานอะไรนะทำให้ปรากฏซึ่ง สัญลักษณ์กีดขวางอะไรอะไรอะไร เขียนอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะผมก็จำข้อหาผมไม่ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าปรับพันหนึ่งนะฮะตามพรบความสะอาด
อืม ก็ก็คือเมื่อกี้ก็ไปเสียค่าปรับเลย
ครับผม
หรือหรือยังไงหรือว่ามันจะรวมเป็นสามคดีวันนี้
ก็เสียค่าปรับ ก็เสียค่าปรับเลยจะได้ไม่จะได้แล้วแล้วกันไป
คือทีนี้ยังไงเพราะว่าทางพวกเราทั้งหมดก็คือไม่ประทับลายนิ้วมือเพราะว่า ก็น่าจะเปรียบเทียบปรับได้เลยกรณีไม่แจ้งการชุมนุมหรืออะไรในขณะที่ อันนี้ก็ปรับเลยติดสติกเกอร์มันมันเหมือนว่าแตกต่างกันสองมิติ
ก็ อ๋ออันนี้มันอันนี้มันเราก็เราก็ถือว่าเราไม่อยากให้เราไม่อยากให้เออมันเป็นภาระขัดขวางอุปสรรคในการ ในการให้การเคลื่อนไหวมากเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสู้คดีเนี่ยเราบางทีจริงๆเราก็เราก็เราก็ผมก็มั่นใจในทางกฎหมายเท่าที่ร่ำเรียนมานะว่าสู้ได้ไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะแต่ว่า เออผมก็มั่นใจว่าว่าที่ผมปิดเมื่อกี้มันสู้คดีได้เพียงแต่ว่าเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ต้องเสียเวลาเพราะตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางบ้านเมืองเขาก็พยายามไปใช้วิธีการ ไม่รู้แหละฟ้องไว้ก่อนแจ้งความไว้ก่อนเพื่อให้เพื่อให้เราเหนื่อยต่อการต้องสู้ต้องสู้คดีหลายๆคดีแล้วก็ใช้วิธีการแล้วก็ใช้วิธีการอะไรที่มันเป็นคดีเล็กๆแล้วก็เอาไปเพื่อไปสู้ในคดีที่มันเป็นคดีที่ เป็นคดีเชิงจุดยืนที่เรายอมไม่ได้ที่เรายอมไม่ได้
ก็คือ ถัดจากนี้ก็คือยี่สิบสองตุลาส่งอัยการเลย
ครับผม
เราก็ก็คือจะไปนั่นเลยเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีแผนได้ไหมจะมีกิจกรรมอะไรที่อัยการไหม
รอดูแล้วกันครับพี่
หลังจากนี้ก็แปลว่าแยกย้าย
ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะแยกย้ายแล้วฮะ
อ้าวสุดท้ายนี้ทีมข่าวไว้ทีวีกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับก็มีผู้ติดตามและให้กำลังใจ ขบวนการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่เยอะ ก็ ดูจากคอมเมนต์นะที่ที่ที่ไลฟ์สด สุดท้ายนี้ เพนกวินอยากกล่าวอะไรกับผู้ที่ให้กำลังใจทั้งผู้ที่เห็นต่างด้วยแหละเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเราโดยรวม